สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่อาคารอเนกประสงค์หนึ่งกองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่ค่ายวชิราวุธตำบลปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะซึ่งวันนี้นะคะท่านแม่ทัพภาคที่สี่จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลให้กับคณะครูและน้องๆนักเรียนนะคะที่เข้าร่วมประกวดในโครงการประกวดการนำเสนอนะคะกิจกรรมต่อยอดหลักศาสตร์พระราชากองทัพภาคที่สี่ค่ะซึ่งในส่วนของกองทัพภาคที่สี่ของเรานะคะเรียกได้ว่าได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะระดับกองทัพบกและยังได้รับรางวัล Popular Vote กันด้วยนะคะภาพบรรยากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรตามเราไปชมภาพบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะตามมาค่ะ
โครงการประกวดการนำเสนอกิจกรรมต่อยอดหลักศาสตร์พระราชา มีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานพระปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ในการพัฒนาประเทศ ส่งเสริมการนำความรู้ไปพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้า มีสำนึกในความเป็นไทย มีความรักถิ่นฐาน และรักการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยโครงการดนตรีจิตอาสาส่งต่อความสุขแด่ผู้สูงวัยตามรอยศาสตร์พระราชา โรงเรียนหานเทารังสีประชาสรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับกองทัพบก และโครงการปุ๋ยจากศาสตร์พระราชา โรงเรียนเวียงสะ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี คว้ารางวัล Popular Vote สูงสุด สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและกองทัพภาคที่สี่อย่างสมเกียรติ ซึ่งในโอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สี่ยังได้มอบเงินรางวัลและเกียรติบัตรให้กับทุกโครงการที่ได้รับรางวัลทั้งในระดับกองทัพบกและระดับกองทัพภาคที่สี่ พร้อมกล่าวแสดงความยินดีและกล่าวให้โอวาท
เป็นความภาคภูมิใจมากอย่างแรกเลยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่นักเรียนคิดค้นเองทำเอง วางแผนเอง สรุปสุดท้ายแล้วเกิดผลอย่างภาคภูมิใจก็คือนักเรียนสามารถที่จะต่อยอดได้ที่สำคัญไปกว่านั้นคือนักเรียน ใช้หลักศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้าใช้ในการสู่ ชีวิตประจำวันได้อย่างอย่างดียิ่ง และก็ขยายผลให้กับพี่น้องลูกๆนักเรียนต่อไปค่ะ
สำหรับผมนะครับผมรู้สึก ดีใจมากๆครับแล้วก็ตื้นตันใจสุดๆไปเลยครับแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะพาเพื่อนมาได้ถึงจุดจุดนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้รับรางวัลนี้มาอย่างด้วยความภาคภูมิใจอย่างแน่นอนครับ
วันนี้หนูก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่ ช่วยกันค่ะกับทีมงานได้ทำมาถึงจนถึงจุดจุดนี้ก็เกินคาดมากๆค่ะแล้วก็ขอขอบคุณคุณครูที่ปรึกษานะคะแล้วก็รวมถึงผู้อำนวยการโรงเรียนตะโหมดด้วยค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทางกองทัพบกนะคะที่จัดโครงการดีๆแล้วก็นำเสนอโครงการดีๆนี้ให้พวกเรานะคะได้เข้าร่วมกันแข่งขัน
พวกหนูก็ขอขอบคุณกองทัพบกและกองทัพภาคที่สี่ค่ะที่ให้พวกหนูได้มา นำโครงการที่พวกหนูได้ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วมาต่อยอดต่อค่ะ
โครงการประกวดการนำเสนอกิจกรรมต่อยอดหลักศาสตร์พระราชาในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากสถานศึกษาและนักเรียนในพื้นที่เป็นอย่างดี ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ โดยหลังจากนี้ทุกโครงการจะได้นำโครงการตามหลักศาสตร์พระราชาที่เข้าร่วมการประกวดไปขยายผลสู่ชุมชนต่อไป ซัมซุนีแวสาเหาะ ศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองทัพภาคที่สี่ รายงาน